ครับกราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนของรถไถ New Holland นะครับ ในคลิปนี้จะมาเสนอเป็นตัว TT 3.50 นะครับ ตัวนี้เป็นแคปแอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแคปแอร์ แคปแอร์ไทยนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบๆของ ตัวรถนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในนะครับ ตัวนี้มีลำโพงมีเครื่องเสียงให้นะครับ มีที่ฉีดดับเพลิงนะครับ ตัวนี้นะฮะ สวยๆนะครับดูภายในอย่างสวยนะครับ นะฮะมาดูภายใน จะมีช่อง ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับนะฮะ สวยครับตัวนี้นะฮะ สั่งได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ จะติดแคปแอร์นะครับตัวนี้เป็นแคปแอร์ไทยนะฮะ สามารถติดตั้งได้ทุกรุ่นนะฮะ ทุกรุ่นทุกแรงม้านะครับ ส่วนราคาตัวนี้ก็ราคาให้ราคาพิเศษนะครับ ตัว 3.50 นะฮะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจ ติดแคปแอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน เราสามารถติดตั้งให้ได้นะครับ สนใจติดต่อได้ที่ บริษัทเรืองชัยมอเตอร์นะครับ หรือติดต่อเซลล์พงษ์ได้นะครับ 0895401575 นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ